สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครัวทำเนียบนะคะ รายการที่จะทำให้ทุกคนรู้สึกว่าการทำอาหารนั้นไม่ยากอีกต่อไปค่ะและค่ะหลังจากที่เราห่างหายไปนานนะคะ วันนี้ Flamingo กลับมาแล้วค่ะกับเมนูที่ง่ายที่สุดเลยค่ะและเชื่อว่าทุกคนจะต้องมีติดบ้านไว้นั่นก็คือ ปลากระป๋องนั่นเองค่ะเป็นว่าเทปนี้นะคะเราก็จะฉลองครบรอบ 1 ปีที่เราไม่ได้ on air กัน ด้วยเมนูที่ง่ายมากๆค่ะนั่นก็คือเมนูยำปลากระป๋องนั่นเองค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่างแรกที่เราขาดไม่ได้นั่นก็คือปลากระป๋องนะคะ วันนี้ Flamingo เลือกใช้นะคะปลาซาดีนนะคะที่อยู่ใน tomato sauce นั่นคืออยู่ใน ซอสมะเขือเทศนั่นเองนะคะ ในนี้เขาจะเขียนว่าซอส tomate à l'huile d'olive นะคะคืออยู่ในน้ำมันมะกอกนั่นเองอะค่ะนะเดี๋ยวเราจะทำการเปิดนะคะ ก็ไม่ว่ากันสำหรับถ้าใครถ้าชอบยี่ห้อไหนนะคะ ที่เมืองไทยหาได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ราคาไม่แพง หรือคิดว่าทุกคนน่าจะมีติดบ้านกันอยู่แล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ นะคะ ส่วนในเรื่องของผักต่างๆนะคะ ที่ต้องมีนะคะก็จะต้องมีกระเทียมนะคะพริกขี้หนูค่ะ ผักชีค่ะและหอมแดงนะคะ ซึ่งที่นี่หาหอมแดงเม็ดเล็ก ๆ ยากมาก วันนี้ทางเราก็ขอใช้เป็นหอมแขกลูกใหญ่ แล้วก็เราใช้เพียงแค่1/4ค่ะ แล้วก็เครื่องปรุงนะคะก็จะมี มะนาวค่ะ น้ำปลาค่ะ และ น้ำตาลทรายค่ะ แค่ 3 อย่างเท่านั้นนะคะ ที่จะทำให้ยำปลากระป๋องเราอร่อยในวันนี้ และสุดท้ายนะคะ ก็จะมีผักสลัดที่เหลือจากเมื่อวานนี้นะคะที่เราทานสลัดตอนเย็นนะคะ เราก็จะมาเสิร์ฟเคียงกันนิดนึงค่ะเราไปดูวิธีการหั่นนะคะว่าเริ่มต้นจากการหั่นยังไงกันบ้างค่ะ ไปดูกันค่ะเราจะเริ่มจากกระเทียมก่อนนะคะ จะเริ่มจากสิ่งที่ไม่ทำให้เขียงเราเละตุ้มเป๊ะนะคะ ก็คือกระเทียม ทีนี้จะสอนวิธีการสับกระเทียมแบบง่ายๆก็คือ1นะคะ เราจะชอบบุบกระเทียมก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยค่ะใช้ฝ่ามืออรหันต์ของเราลงไปแบบนี้นะคะ อาจจะมีเทคนิคบางคนอาจจะไม่สับกระเทียมแบบนี้อาจจะเอาไปปั่นก็ได้ แต่ว่าอันนี้มันจำนวนเล็กน้อยอะค่ะ เราก็แค่นี้นะคะ แล้วพอมันบุบพอแตกนี้ใช่ไหมคะ เราก็ซอยมันเลยค่ะนะคะ ระวังนิ้วด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ซอยมันไปเลย หลายคนทานกระเทียมแล้วรู้สึกว่าท้องอืดก็ไม่จำเป็นต้องใส่กระเทียมก็ได้นะคะ แต่อย่าลืมกระเทยค่ะถึงไม่มีกระเทียมแต่ว่าต้องมีกระเทยบนโลกใบนี้ค่ะคุณผู้ชม นะเสร็จแล้วก็เป็นพริกขี้หนูค่ะพริกขี้หนูนะคะ ความเผ็ดก็อยู่ ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลเลยนะคะเด็ดเม็ดต้องเม็ดเล็กๆนะคะ ก็แล้วแต่นะคะจะหั่นเฉียงๆก็ได้หรือหั่นเป็นแว่นๆธรรมดาที่อยู่ในน้ำปลาพริกก็ได้ค่ะ ไม่ว่ากัน เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็หอมแดงนะคะหอมแดงหอมแขกนะคะ เนาะ ก็ หั่นตามเส้นของมันเลยค่ะคุณผู้ชมแบบนี้ใครชอบบางก็ซอยบางๆนะคะใครชอบหนาก็ซอยหนาได้ทีนี้พอมันถึงตรงนี้มันจะซอยยากนึกออกไหมมันใกล้นิ้วเราเพราะฉะนั้นเราก็จะ หั่นกลับมันลงไปอีกด้านหนึ่งให้มันตั้งกับพื้นอีกทีหนึ่งแบบนี้นะคะ ส่วนตัวมองว่าตอนนี้มันยาวไปเห็นไหมมันค่อนข้างยาวเพราะฉะนั้น เราจะตัดอีกครึ่งหนึ่งค่ะให้มันรู้สึกว่าพอดิบพอดีเนาะเห็นไหมแล้วก็ขี้ๆน้องออกมาเล็กน้อยอย่างนี้ค่ะได้แล้วใครมีหอมหัวแดงเล็กๆที่บ้าน ก็ซอยไปได้เลยค่ะไม่ต้องหั่นครึ่ง ผักชีค่ะไม่ต้องจบเชฟมาก็สามารถหั่นได้อย่างนี้แบบ FARMINGO Channel เราแบบนี้ นะคะ ง่ายมากนิดเดียวไม่ถึง5นาทีนะคะเสร็จแล้วค่ะสำหรับเครื่องยำปลากระป๋องค่ะความที่ เราใช้กล้องตัวเดียวในการถ่ายทำในครั้งนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนเห็นหน้าด้วยค่ะ พูดตามนะคะคุณผู้ชมค่ะ2 2 1ค่ะพูดตามค่ะ2 2 1ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าอัตราส่วน2 2 1คืออะไรนะเริ่มกันที่มะนาวค่ะคุณผู้ชมค่ะเราก็หาช้อนโต๊ะนะคะที่เราทานข้าวที่บ้านนี่แหละนะคะ หยิบขึ้นมาแบบนี้ค่ะแล้วก็ใส่น้ำมะนาวนะคะคั้นแล้วเรียบร้อยเนาะ2ช้อนค่ะคุณผู้ชม นี่คือเป็นอัตราส่วนนะคะสำหรับ ปลากระป๋อง1กระป๋องนะคะถ้าเกิดว่าใครใช้2กระป๋องก็คูณไปได้ตามอัตราส่วนเลยค่ะ น้ำปลานะคะยี่ห้อใดก็ได้นะคะ2เหมือนกันค่ะ2ค่ะ และสุดท้ายนะคะ1ส่วนคือน้ำตาลทรายค่ะคุณผู้ชม อย่าเอาช้อนที่มันเลอะซอสเนี่ยนะคะลงไปโถน้ำตาลนะคะก็จะทำให้น้ำตาลเรา จัดเก็บได้สั้นลงค่ะนี่เราก็เอาอีกช้อนมาแบบนี้นะ1ช้อนก็พูนปานกลางกะกะเอาค่ะคุณผู้ชมไม่ได้มีสูตรหรือว่าอะไรตายตัวนะ คนส่วนผสมให้ละลายค่ะใส่อันนี้ลงไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะปลากระป๋องที่เราเปิดแล้วนะคะใส่ลงไปทั้งหมดเลยเนาะ ก็ใครชอบซอสมะเขือเทศทั้งหมดก็กวาดมันลงไปให้หมดเลยค่ะแล้วตรงตอนนี้นะคะต้องเบาๆมือเพราะว่าเราก็อยากจะให้น้องปลาเนี่ยยังเป็นชิ้นอยู่นะคะเราก็ เขี่ยน้องเบาๆนะคะให้น้องเขาแตกแยกนิดนึงค่ะเสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมเราก็ใส่เครื่องยำทั้งหมดที่เราหั่นไว้เมื่อสักครู่นี้ลงไปเลยค่ะ คลุกให้เข้ากันค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ลองชิม อร่อยมาก เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันค่ะ ทาดา เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมขาบอกแล้วว่าไม่ยากจริงๆค่ะ อย่าลืมอัตราส่วนที่ทางเราบอกไปนั้นก็คือน้ำมะนาว 2 ช้อน น้ำปลา 2 ช้อน และน้ำตาลทราย 1 ช้อนนะคะ คนให้เข้ากันแล้วก็จะได้ยำปลากระป๋องที่น่ารับประทานแบบนี้นะคะ ใช้เวลานิดเดียวค่ะ แล้วก็สามารถฟินอยู่กับสามีของคุณ มื้อเย็นได้แน่นอนค่ะ ขอตัวไปกินกันก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะขอตัวไปกินยำปลากระป๋องกับคุณสามีก่อนนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันนะคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องครัวทำเนียบด้วยนะคะ แล้วพบกับเราได้ใหม่ในคลิปต่อไป เรามาลุ้นกันค่ะว่า FARMINGO จะมาสาธิตทำอาหารอะไรที่ทำให้ง่ายขึ้น ขอตัวไปกินแล้วค่ะ บ๊ายบาย